สถานะตอนนี้ อยู่ท่าน้ำพระประแดงนะคะ ตอนกลางคืนค่ะ อยู่บนรถดู พี่สาว บีม
คิดถึงฉันไหมเว่ลาที่เธอ
นี สภาพรถ
ไม่เจอเจอกันกับฉันคิดถึงฉัน้ไหมเวลาที่เธอ
อันนี้เป็นริมฝั่งแม่นำ เจ้าพระยาตอนกลางค
เหืงาใจคิดถึงฉันไหมเวลาที่เธอ
น สวย มากขอบอก
ไม่มีใครให้ทะเลาะไปไหนและไม่มีไหลให้กอด่
น่ารักมาก นี เอาให้ดูค
และเธอคิดถึงใคร
นรอ ถึงแล้วแป๊บเดียว2 บาทต่อ1คน โป๊ะโป๊ะถึงโป๊ะแล้ว
ฟ้าร้องทุกครั้งส่งเสียงดัง
ค่าข้ามฟาก2 บาทต่อ1 คน
เธอโดดมานั่งตักฉันฉันก็ทุเรศตัวเองเหมือนกัน ที่ลอไปข้ามไป
ถึงแล้ว
ฉันรู้ว่าฉันไม่เอาไหนเลย
ถึงแล้วถึงแล้ว
ไม่อบอุ่นได้อย่างนั้นฟ้าร้องครั้งนี้ไม่เจอหน้ากัน แล้วเธอคิดถึงใคร
มา คนเดินข้าม
เมื่อเราต้องห่างอยู่นานนานอาจลืมกันเลยไม่แน่ใจ ตอบหน่อยได้ไหม
2 บาทต่อ1 คน
ตอบฉัน
ตู้บริจาค
หน่อยว่าเธอคิดถึงกัน
รูปในหลวง
ไม่ต้องหวานต้องแววหรอก
อักษรวิ่ง
อยากถามแค่ให้เธอตอบหน่อยได้ไหม
2 บาทต่อ1 คนค่ะ กำลังจะจ่ายตังค์นะ
ตอบฉัน
3 บาทเหรอ
ก่อน ว่าเธอคิดถึงฉันอย่างที่ฉั
3 บาทแล้วตอนนี้
น มันคิดถึง
โอเค
คอยเธอกลับมา
ถ้ามืด3ถ้ากลางวัน2ถูกไหมพี่เล็ก ถ้ามืดถ้ากลางวัน2 บาท ถ้ามืด3 บาท มันยัง2 บาทอยู่
เพราะฉันคิดถึงเธออยู่ทุกวัน
ถ้าหลัง3 ทุ่ม3 บาท แต่ก็ถ้ายังไม่ถึง 3ทุ่มก็คน
ตั้งแต่ตื่นนอนแต่เช้าหันหัวก็หันไปเจอรูปเรา
ละ 2 บาท
บนหัวนอนเสียงวิทยุก็คอยเล่นเพลง ที่เธอชอบฟัง